สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ ป๊าด อ่า ตอนนี้เลิกแล้ว บอสซ้อร่วมถ่ายรูปกับแฟนคลับด้านหลังเวทีนะคะ น่ารักจุงเบย พู้นน่ะ โอ๊ย สาวน้อยหมวกขาว ไม่ใช่สาวน้อยหมวกแดง น่ารักนะคะ ไม่ว่าฝนสิตกก็บ่เป็นอุปสรรค บอสซ้อก็ยังถ่ายรูปกับแฟนคลับแฟนเพลงเหมือนเดิม ลงเวทีมาแฟนคลับแฟนเพลง ก็รอถ่ายรูป บอสกับซ้อก็ต้องถ่ายรูปกับแฟนคลับนะคะ บ่แม่นว่าฝนตก โอ๊ย ขึ้นรถก่อน แล่นขึ้นรถ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้บ่แม่น อันนี้ อันนี้ไม่ใช่บอสกับซ้อ บอสกับซ้อต้องถ่ายรูปกับแฟนคลับ หรือว่าแฟนเพลงที่ต้องการถ่ายรูป ทุก ๆ ท่าน ทุก ๆ คนด้านหลังเวที เพื่อจะเป็นความรู้สึกที่ดี หรือความรู้สึกดี ๆ ที่มีให้กับแฟนเพลง ทุกคนก็ต้องการมาเจอศิลปินที่ตัวเองรัก เออ หรือว่าก็ ก็ต้องอยากถ่ายรูปกับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบอะเนาะทุกคน มันก็เป็นกำไรชีวิตเนาะ บ่ได้ว่าเดะ เออ พี่น้องก็อาจสิเป็น คันพี่น้องมีโอกาสได้มาดูหน้าเวที ได้มาดูคอนเสิร์ตของแอนบอย ก็อย่าลืมเวลาเลิกมาถ่ายรูปด้านหลังเวทีกับบอสกับซ้อได้นะคะ ถ่ายได้อีหลีเดะพี่น้อง ไม่ได้หยิ่ง บ่ บ่ได้แบบว่า อุ๊ย อั่น โทษนะครับ โทษเด้อค่ะ อั่น บ่ได้มีเวลาถ่าย อันนี้ไม่มี ไม่มีจริง ๆ ไม่มี บ่มีแบบว่า บ่มีแบบว่า อ่า ลงเวทีมาแล้วกลับเลย ไม่มีนะคะ บอสกับซ้อต้องถ่ายรูปกับแฟนคลับทุกท่าน ให้สมกับพี่น้องต้องการมาเบิ่ง พี่น้องรัก พี่น้องแพง บอสกับซ้อนะคะ สมกับความรัก คิดว่าทุกคนมาดูบอยแอน มาดูคอนเสิร์ต เอ บี ก็ ก็มาดูหมอลำใจเกินร้อยอย่างเงี้ย ก็ต้องการเสพความสุขให้มากที่สุด เพื่อจะกลับบ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังแรงใจบอสกับซ้อ ขอบคุณ แม่นว่าฝนสิตก ฝนตกแรงอีหลีเด้อพี่น้อง พี่น้องก็ยังอยู่คือเก่านะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ